รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายนะคะ เราเจอกันเวลาดี สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กับเรื่องราวมากมายที่ทำให้การทำการเกษตรเป็นเรื่องง่าย ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว มอบหมายให้นายสราวุธประดับคำ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด ติดตามผลการดำเนินการโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสราวุธประดับคำ ผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดกล่าวว่า จากที่ดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อย กิโลกรัมศูนย์ได้ทำการประกาศเชิญชวนเกษตรกรภายในพื้นที่ และผู้ที่สนใจ ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ผลตอบรับคือ เกษตรกรหลายท่านให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการ เพราะการเปลี่ยนไปใช้เมล็ดพันธุ์ดี จะทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และปริมาณที่สูงขึ้นกว่าเดิม ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด และเกษตรกรมีอำนาจต่อรองราคาได้มากขึ้นกว่าเดิม ผลสำรวจในพื้นที่พบว่าผลผลิตจากการเปลี่ยนไปใช้เมล็ดพันธุ์ดี เป็นที่ต้องการของโรงสี สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ทั้งนี้การดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าว ของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด ได้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมาตลอด เพื่อยกระดับปริมาณและคุณภาพผลผลิตข้าว ให้สามารถแข่งขันกับตลาดต่อไปได้ สำหรับเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ด และกรมการข้าว
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีของกรมการข้าวในการที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี โดยทางกรมข้าวได้มอบหมายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดนะครับดำเนินการโครงการนี้ ในรอบแรกเราก็รับเป้าหมายจากทางกองเมล็ดพันธุ์ข้าวกรมข้าวเนี่ย สองพันเก้าร้อย ตันเศษนะครับ ซึ่งเราก็มีการ ประชุมชี้แจงเกษตรกรผ่านสื่อต่างๆ ในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วผ่านทาง สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอผ่านกลุ่มแปลงใหญ่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเราเรารับผิดชอบสองจังหวัดที่ต้องดูแลโครงการนี้นะครับ ก็คือ จังหวัดยโสธรกับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาของจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดยโสธรที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ ถ้ากรมข้าวมีโครงการนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ให้ติดต่อศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวร้อยเอ็ดโดยตรงและติดต่อทางผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัดผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผ่านอบตนะครับก็แจ้งมาทางที่เราได้ครับผม
แม่ระวังข้างหน้ามองไม่เห็นทาง แม่ผมแสบตา
โอ้โหลุง มาเผาใบไม้ กิ่งไม้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะเผาไม่ได้ ก็ใบไม้มันเยอะ เผาแค่นี้จะเป็นไรไป
แค่เผาก็อันตรายมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาตอซัง เผาเศษของวัสดุของการเกษตร ก็จะส่งให้เกิดผลร้ายทั้งทางตรงและทางอ้อม จะทำให้เกิดหมอกควันก๊าซพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ดินเสื่อม น้ำโทรม ก๊าซเรือนกระจก หนำซ้ำนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของลุงด้วย แล้วยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และก็สังคมด้วยครับ
ถ้าจะไม่ให้เผา จะให้ทำยังไง จะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์สิครับคุณลุง แล้วทำได้มากกว่าลุงคิดอีกนะครับ เช่นการไถกลบลงดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ เพาะเห็ด เพาะต้นไม้ครับ
โอ้โห ถ้าเผามีแต่พัง แต่หยุดเผามีแต่ปังนะครับลุงนะ
พวกเราชาวสปก.จะหยุดเผาให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งโลก
จากอาชีพเสริมสู่งานหัตถกรรมอันล้ำค่า ผ้าทอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือผ้าทอขนแกะปางตองจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการผสมผสานระหว่างขนแกะและเส้นฝ้าย ที่ผ่านการย้อมสีธรรมชาติอย่างสวยงาม ประยุกต์จากภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านท้องถิ่น มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยหรือ จี ไอ สร้างความภาคภูมิใจให้กับท้องถิ่น และความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค แต่กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ขนแกะที่มีคุณภาพ ชาวบ้านได้รับความร่วมมือจากศูนย์วิจัย และบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน โดยสนับสนุนพันธุ์แกะที่มีคุณภาพ นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานนั่นเองค่ะ จุดเริ่มต้นเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี่เราจะเลี้ยงเป็นพันธุ์พื้นเมืองก่อน แล้วก็พอปศุสัตว์ก็มาส่งเสริมเป็นพันธุ์ขน ส่วนใหญ่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติด้วยค่ะปศุสัตว์มาส่งเสริมแล้วก็มันได้ขนแกะดีขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้แม่จะขายออนไลน์ค่ะ ก็รายได้ก็ดีอยู่ค่ะ ทุกวันนี้ก็จะมีผ้าพันคอเนาะ แล้วก็ผ้าพันคอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีผ้าคลุมไหล่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีแบบผ้าคลุมไหล่กลาง แล้วก็จะมีผ้าคลุมไหล่ใหญ่ แล้วก็มีย่ามที่ ญี่ปุ่นออเดอร์ค่ะ มีความสุขที่ได้เลี้ยงแกะค่ะ
ภาพรวมของการเลี้ยงแกะของศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอนหน่วยปางตองนะครับที่เราอยู่กันตรงนี้ตั้งอยู่ในศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราเป็นฐานเรียนรู้ที่เก้านะครับจากทั้งหมด สิบสอง ฐานเรียนรู้นะครับเราเป็นฐานเรียนรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์บนพื้นที่สูงนะครับมีพื้นที่ดำเนินงานทั้งหมด ห้าสิบ ไร่เลี้ยงและปรับปรุงพันธุ์แกะจำนวน สองร้อย ตัวผลิตแกะพันธุ์ดีจำนวน สอง สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์บอนแล้วก็พันธุ์คอริเดียลซึ่งเป็นแกะพันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งขนมีลักษณะโตไวแล้วก็ให้ขนที่มีคุณภาพดีจุดเริ่มต้นของการส่งเสริมพันธุ์แกะในจังหวัดแม่ฮ่องสอนสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านทรงมีพระราชสวนีให้มีการปรับปรุงพันธุ์แกะขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อนำไปส่งเสริมเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรให้ผลิตขนแกะเพื่อให้กลุ่มทอผ้าได้ใช้ขนแกะที่มีคุณภาพเหมาะสมสำหรับทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอขนแกะและให้ชนกลุ่มน้อยลดการทำไร่เลื่อนลอยหันมาประกอบอาชีพการเลี้ยงสัตว์ครับ
แกะที่ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศได้แก่พันธุ์บอนและพันธุ์คอริเดล มีลักษณะโตไวและให้เส้นใยขนแกะที่มีคุณภาพดี นอกจากนั้นแกะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่เลี้ยงบนพื้นที่สูงเลี้ยงแบบปล่อยหากินอิสระในทุ่งหญ้าบนภูเขาซึ่งมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตและส่งผลให้ขนแกะที่ผลิตได้มีคุณภาพดีเหมาะสำหรับใช้ถักทอเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอขนแกะ
นอกจากการส่งเสริมด้านพันธุ์แกะ กรมปศุสัตว์โดยศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอน ยังส่งเสริมอาชีพด้านงานหัตถกรรมให้กับเกษตรกร โดยดำเนินงานกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าขนแกะปางตอง มีการนำองค์ความรู้และประสบการณ์ด้านการทอผ้า มาสร้างสรรค์ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากเส้นใยขนแกะ และพัฒนาก้าวสู่สินค้า จี ไอ ผ้าทอขนแกะ สร้างความนิยม และเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ โอมือโชเปอร์เจมีและสุภารัตน์ศรีคงกระจร แกประธานกลุ่มและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอผ้าขนแกะปางตอง ทางศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์แม่ฮ่องสอนได้แลเห็นถึงเกษตรกรควรได้รับประโยชน์จากการเลี้ยงแกะ ประกอบด้วยเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณในโครงการผ้าดำริปางตอง มีพื้นฐานในการถักทอ จึงรวมตัวจากตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าทอขนแกะ ต่อยอดสู่โครงการตามพระราชสาวนีของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไป ส่งเสริมและพัฒนาคือหนึ่งผ้าทอขนแกะผสมใยกัญชง แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือขนแกะย้อมสีธรรมชาติด้วยสีกาแฟ
อากาศแจ่มใสวันดีๆเช่นนี้ เราเอาเรื่องราวของพี่ละเอียดเกษตรกรต้นแบบคนเก่งและอารมณ์ดีดีอยู่ที่บ้านเนินน้อยตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราที่นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านมาสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินมาฝากกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ละเอียดนะคะ พี่ละเอียดจะพาไปดูการปลูกหญ้าแฝกในที่สปก.แล้วก็นำมาแปรรูปทำพวงกุญแจ ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะหญ้าแฝกของเราที่จะตัดนำไปแปรรูปนะคะ เดี๋ยวพี่จะตัดเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาไปแปรรูปกันค่ะ นี่ก็เป็นที่จัดสรรจากสปก.เนาะ พี่เอียดก็ได้นำมาขุดสระแล้วก็ปลูกไม้สัก ที่หน่วยงานสปก.เข้ามาส่งเสริม ให้เราก็จะมีต้นมะม่วง ต้นกล้วย แล้วก็ปัจจัยสำคัญก็คือท่อท่อน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหญ้าแฝดเป็นหลักกันปลูกกันเพื่อดินถล่ม เราจะได้สระของเราก็จะได้อยู่สมบูรณ์ เราจะได้มีน้ำใช้ค่ะ และในสวนเราก็มีเยอะค่ะ ก็ปลูกไว้กินไว้ใช้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ทำกินที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.จำนวน สิบสี่ ไร่ และสนับสนุนปัจจัยการผลิต จึงได้ปลูกหญ้าแฝกนำมาพัฒนาสู่รายได้ เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ
ดั้งเดิมเราก็ทำทำนาค่ะ เราทำพืชเชิงเดี่ยว พออยู่ไปอยู่มาเรามีเรื่องช้างเข้ามา ทำลายพืชผลของเราเนาะ เราก็เลยหันมาปลูกพืชหลายๆอย่าง อย่างเช่นสมุนไพรไม้สักคือปลูกปลูกพืชสี่ระดับค่ะ ตั้งแต่รากยันยอดค่ะ ก็ที่แรกเราก็ ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะ ก็มีหน่วยงานสปก.ให้เข้ามาอบรมให้ความรู้ให้ทำพวงกุญแจพอเราทำปุ๊บมันก็ตีตลาดได้มันก็ขายได้ ก็ไปขายที่เมืองทองก็ทำให้เกิดรายได้ดี ก็เลยหันกลับมาพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม ก็หน่วยงานก็เข้ามาช่วยเหมือนเดิมล่ะ เรื่องการตลาดเรื่องการออกแบบแต่ละตัวก็พัฒนาได้หลายอย่าง ค่ะ เราก็เอาหญ้าแฝกที่ว่าเราปลูกในพื้นที่จัดสรรปฏิรูปที่ดินของสปก.มาต่อยอดให้เป็น ให้เป็นพวกกระเป๋าพวกอะไรก็ทำให้เกิดรายได้กับชุมชนของเราค่ะ เราเอาหญ้าแฝดมาแปรรูปเป็นหมวก แล้วก็เป็นกระถางเล็กๆค่ะ แล้วก็ เราก็จะมีพวงกุญแจ แล้วก็จะมีตุ้มหู ค่ะ ทำให้เกิดรายได้กับชุมชนของเรานะ
เอ๊ะ และคุณผู้ชมสงสัยเหมือนกันไหมคะว่าเขามีขั้นตอนแปรรูปยังไงบ้าง
ขั้นตอนของหญ้าแฝกที่เรานำมานั้นเราก็เกี่ยวมาก่อนแล้วเราก็เอามาตากแดดพอตากแดดแล้วเราก็เอามาต้มมานึ่ง ให้เขาแห้งเพื่อจะได้กันเชื้อรา แล้วพอเรามาเราก็จะมีสเปรย์ไว้ฉีดเนาะแล้วก็เอามาฟันให้มันเป็น สามเส้นรวมกัน เรามีวิธีการลดต้นทุนก็คือนำวัตถุดิบใน ในพื้นที่ของเราเนาะเพื่อจะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ขายทาง ทางเพจแล้วก็ ทาง Shopee ต่างๆที่เราเข้าค่ะ เพจเพจของที่นี่ก็คือชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถีโอท็อปบ้านเนินน้อยค่ะ สามารถเข้าไปชมได้ค่ะ
นอกจากนี้ในเขตปฏิรูปที่ดินยังเป็นจุดเรียนรู้และจุดบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมความเป็นธรรมชาติของวิถีชุมชนรูปแบบดีโฮป
ด้านหลังของเราก็ดั้งเดิมเราก็เป็นคนอีสานเนาะแล้วก็ทอผ้าแปรรูปก็จะมีพวงกุญแจช้างแล้วก็จะมีเสื้อผ้าตามแฟชั่นค่ะแล้วก็จะมีจุดหลักเลยก็ที่นี่ก็จะเป็นย่ามค่ะ เราจะปลูกป่าแบบ แบบธรรมชาติจะมีย่ามมีหนังกระติกเพื่อไปปลูกป่าแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือปลูกป่าอีกวิธีหนึ่ง นักท่องเที่ยวชอบมากค่ะตั้งแต่เรามีการจัดสรรที่ดินเราก็นำมาต่อยอด ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะมี รายได้เพิ่มก็มีการ เหลือกินแล้วก็แจกเหลือแจกแล้วก็ขายก็ทำให้กับชุมชนของเรามีอยู่มีกินขึ้นค่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจในการท่องเที่ยวก็ ก็มาเที่ยวได้นะคะที่นี่ก็เป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีโอท็อปบ้านเนินน้อยค่ะพี่ละเอียดยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ
และนี่ก็คือความสำเร็จของพี่ละเอียด มีความสุขกับสิ่งที่ใช่ โดนใจกับสิ่งที่ชอบ สร้างรายได้ตลอดทั้งปี ในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ที่นาก็มีเท่ากัน ทำนาก็ทำพร้อมกัน ไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกัน ข้าวเยอะ ข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับ แล้วมันต่างกันตรงไหน นั่นไง อ๋อ แค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิม แค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าว ต้องผ่านกระบวนการผลิตและควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋อ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดีเชื่อมั่นกรมการข้าว
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าวิถีเกษตรวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่าน ไปดูความเข้มแข็งของคนในตำบลอะไรสักตำบลหนึ่ง ตอนนี้ไม่บอก เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมด้วยกันค่ะ